สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาสู้กันต่อลาวพัฒนาเด้อจ้า แอดฟีนิกซ์ เด่น 6 กับ 9 60 63 64 91 93 94 19 64 เด้อจ้า งวดที่แล้วเข้าเด้อจ้า แอดฟีนิกซ์นี่ ใบนี้แอดรัชนกมีโชคเด้อจ้า เด่น 9 กับ 6 เพิ่นให้เด่น 92 ข้างล่างเด้อจ้าพี่น้อง ข้างบนก็สิมี 64 06 66 เด้อจ้า ใบนี้แม่นบน รูด 0 30 40 50 60 70 80 เด้อจ้า เน้น 50 60 70 กันเบิ้ล 00 เด้อจ้า แม่นบน แม่นบนนี่หลุดหลายงวดแล้วพี่น้อง ใบนี้อาจารย์เต๋าเด้อจ้า 5432 ถ้าตัดเลนก็สิมี 54 53 52 43 42 เด้อจ้า ใบนี้มะยมแดงนำโชค รูด 4 24 34 94 64 45 84 584 484 4584 เด้อจ้า มะยมแดงนำโชค พักนี้เพิ่นเข้าดีเด้อจ้า มะยมแดงงวดที่แล้วก็เข้าเด้อจ้าพี่น้อง ใบนี้แอดหนุ่ม นายหนุ่ม เด่น 8 เด้อจ้า 81 38 98 80 82 93 81 เด้อจ้า แอดนายหนุ่ม งวดนี้เขาให้เด่น 4 มาเด้อพี่น้อง ถ้ามักตัวใดก็จับ 4 ใส่ ใบนี้เซียนรุ่นนะจ๊ะ เด่น 9 กับ 8 42 52 84 80 95 82 92 เด้อจ้า ตัวเด่นเพิ่น เซียนรุ่นหวยไทยเพิ่นก็เข้าเด้พี่น้อง ว่าหั่นนี่ เลขฝันเพิ่นน่ะ 92 พี่น้อง มันออก 62 ใบนี้ลาวพัฒนาของแอดดาสายรูด รูด 2 กับ 0 นะจ๊ะ 28 20 80 เด้อจ้า 23 03 ข้างล่างเพิ่นให้ 68 เด้อพี่น้อง ใบนี้เด่น 9 กับ 0 91 92 93 94 01 02 03 04 เด้อจ้า ใบนี้งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเด้อพี่น้อง ใบนี้แอดมินโฮรูด 5 50 54 57 44 55 ชุดวิน 04 57 เน้น 54 เด้อจ้าพี่น้อง แอดมินโฮ ใบนี้ผู้เฒ่าเมืองอุบลรูด 0 16 04 เด้อจ้า 10 04 03 39 เด้อจ้าพี่น้อง ผู้เฒ่าเมืองอุบล งวดที่แล้วเพิ่นเข้ารูดอยู่เด้อจ้า ใบนี้หนุ่มนาวา 00 02 04 00 42 คือสิมา 00 คือหวยไทยบ่พี่น้อง อย่าเด้อ <laughs> ใบนี้แอดใต้ฟ้า 50 51 57 58 เด้อจ้า รูด 5 แอดใต้ฟ้า งวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้อง แต่ว่าหวยไทยเพิ่นเข้าอยู่พี่น้อง เพิ่นได้ 26 อยู่ ใบนี้หนุ่มสุพรรณ รูด 6 กับ 7 66 67 68 77 78 79 เด้อจ้า หนุ่มสุพรรณ งวดที่แล้วหลุดตามระเบียบเด้อจ้า ใบนี้แอดทะเลใจ 10 90 00 99 11 29 79 69 รูด 9 กับ 0 พี่น้อง สิมา 00 อีหลีบ่ ใบนี้แอดกรกาฬสินธุ์หรือแอดกรใบฟ้าเด่น 2 เด้อพี่น้อง 24 25 26 27 28 27 26 เพิ่นว่า แอดกรใบฟ้า หวยไทยเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้อง แอดกรนี่ ใบนี้ 78 02 78 70 72 80 82 02 เด้อจ้า ใบนี้หลุดพี่น้อง หวยไทยก็หลุดคือกัน หวยลาวก็หลุด งวดที่แล้วนี่ <laughs> ใบนี้แอดของแอดเอง 63 64 65 73 74 75 03 04 05 เด้อจ้า มื้อนี้แอดให้เด่น 4 เด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อสิเข้าบ่ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า